ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากสำหรับไทยฟ้าทอล์คครั้งที่เจ็ดนะวันนี้อบอุ่นมากๆเลยแล้วก็ได้ฟังเรื่องราวที่เป็นแรงบันดาลใจมากๆเรามาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะเดี๋ยวเรามา
กรุ๊ป
check out ด้วยคำถามที่เจ็ดค่ะคำถามจาก The Coaching Habit คำถาม เพื่อการเรียนรู้ประโยชน์สูงสุดที่คุณได้รับในวันนี้คืออะไรคะ เชิญพี่ปุ๊กลุกค่ะ
strategy ในการดำเนินชีวิตที่เราวางแผนเลือกหนึ่งข้อนี้รวมไปถึง ยี่สิบห้า ข้อที่เซตไว้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ต้องพูดต้องพูดต้องพูดอย่างอื่นด้วยไหมคะ ขอบคุณอาจารย์วา ขอบคุณพี่รัฐ ขอบคุณคุณชัยนะคะ ที่ทุกคนเนี่ยสร้างแรงบันดาลใจและทุกคนทำให้วันนี้เป็นคืนที่มีความสุขที่สุดค่ะ
ยืนยันเพราะดูใบหน้านี่แบบ ออร่า
บาน
ออร่ายิ่งออร่า
อืม
เชิญคุณชัยค่ะประโยชน์สูงสุดที่ได้รับในวันนี้
ก็เอ่อเป็นเรื่องของได้ทบทวนนะครับขบวนการการโค้ชแล้วก็
อืม
มีความภาคภูมิใจครับที่ได้มีโอกาสมาแชร์ เอ่อแรงบันดาลใจเนาะที่ทำให้เราสามารถเปลี่ยนเสียงลบๆในหัวครับให้เป็นพลังบวก เพื่อ
อืม
ทำให้ เรามีความสุขอยากตื่นมาใช้ชีวิตตื่นมาเรียนรู้เพื่อให้เราได้ผลลัพธ์ครับคนที่เรารักมีความสุขครับ
อืม อืม
ค่ะพี่รัฐค่ะ
พี่ดาก็ต้องขอบคุณทั้งสามท่านนะคะ ที่มาแบ่งปันที่มาแชร์วันนี้ ประโยชน์สูงสุดวันนี้ก็คือได้ทบทวนเนาะสิ่งที่ได้เรียนรู้มาแล้วก็ขอบคุณทั้งคุณปุ๊กแล้วก็คุณชัยแล้วก็คุณวานนะคะ ที่ทำให้เอ่อตกผลึกได้เพิ่มขึ้นแล้วก็ได้เป้าหมายที่แบบปิ๊งขึ้นมาวันนี้ค่ะ ต้องขอบคุณมากค่ะประโยชน์สูงสุดที่ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ก็ประโยชน์สูงสุดวันนี้ว่าได้เยอะเลยเนาะ ที่ได้กับส่วนตัวก็คือได้ ได้ทำให้พวกเราได้มาเจอกัน <laughs> ได้จัดวันนี้ค่ะนะแล้ว
ได้บุญได้บุญ
ยืนยันเนาะว่าทุกครั้งที่จัดเนี่ยก็จะมี
อืม
มีดาวเปล่งประกาย เออมีดาวที่เกิดขึ้นอยู่วันนี้พี่ปุ๊กลุกก็เป็นดาวที่มาส่องสว่างให้กับพวกเรา
อืม
นะคะ
ขอบคุณค่ะ
มาเป็น คนชูไฟให้กับโค้ชชัยด้วย
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ไกให้กับโค้ชชัยด้วยนะคะแล้วก็ที่ชื่นชมเนาะวันนี้ก็หนุ่มเดียวของเราก็ทำให้ทุกคนได้แบบยิ้มแก้มปรีแล้วก็ อยากกลับไปเกิดเป็นเด็กใหม่เราอยากไปทำอยากไปเป็นเด็กคนนี้ใหม่ ชื่นชมมากจนไม่คิดว่ามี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 คนแบบนี้เนาะเออเออเออนะคะ
อืม
ก็ดีใจแล้วก็ประโยชน์สูงสุดวันนี้ก็ได้ทบทวนนะ ได้บูรณาการความรู้ Life Coaching และก็ The Coaching Habit มาแบ่งปันกันนะคะ ได้ทำ
ค่ะ
เราได้ Grow for Growth ได้อย่างยั่งยืนค่ะ ขอบพระคุณมาก ๆ ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอถ่ายรูป
อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปเดี๋ยวนะ
นะโอเคหนึ่งสองสามโอเคค่ะเอาท่าอะไรทำท่าอะไรโอเค <laughs> คุณปุ๊กนี่เบิกบานเลยค่ะโอ้หน้า <laughs> ยิ่งดึกยิ่งหน้าแบบสดชื่น
ยิ่งดึกยิ่งไม่ง่วง
โอเคค่ะขอบคุณมาก
พี่รัฐทำมั่งเดี๋ยวเราถ่ายให้พี่รัฐทำหน้ามั่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เร็วมาทำเร็วเดี๋ยวถ่ายให้จ้ะ
ยังไงอะ
อ่าพี่รัฐทำทุกคนทำค่ะ
โอเค
ทำ <laughs>
ค่ะ
พวกนี้แปลกจริงๆเลย
ขอบคุณนะคะ
เหมือนตอนเช้าเลยอะทำไมหน้ายิ่งพอง
ค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะขอบ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะทุกคน
ขอบคุณทุกคนที่มาเจอกันค่ะขอบคุณ
ค่ะ
คุณสวัสดีค่ะ
มากๆเลยค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะราตรีสวัสดิ์ค่ะ
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ ขอบคุณมากโค้ชชัยสุดยอดมาก <laughs> ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ทุกคนค่ะ พี่รัฐพี่ปุ๊กลุกนะคะ แล้วก็โค้ชชัยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ